คลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอกหักนะคะ ว่าทำไมมันเจ็บปวดมากขนาดนี้ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการรักษาอาการอกหัก และการฟื้นคืนสู่สภาพเดิม เพื่อเป็นความรู้และสามารถนำเอาไปใช้ได้จริงนะคะ อยากจะบอกว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุด ขอให้คุณยอมรับมัน พร้อมที่จะ พร้อมที่จะต่อสู้กับความเจ็บนี้นะคะ ความเจ็บปวดนี้ และเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามาในชีวิต อีกไม่นานคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ชีวิตดีกำหนดได้ Amarin สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นในแบบของตัวคุณเอง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหัวใจนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือวิธีการเยียวยารักษาอาการอกหักอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในการเยียวยาหัวใจที่แตกสลายเนี่ย มันอาจจะยากในตอนแรก แต่คุณจะค่อยๆดีขึ้น ด้วยขั้นตอนเหล่านี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเลือกที่จะ วิ่งหนีจากความเจ็บปวดหรือจัดการกับมัน หวังว่าคุณจะต้องการจัดการกับมันนะคะ และไม่กวนใจตัวเองด้วยวิธีอื่นอะอย่างเช่นอะการทำงานหนักเกินไป การใช้สารเสพติด การกระโดดไปสู่ความสัมพันธ์แบบอื่น การยุ่งมากจนคุณคิดไม่ออกอะจะทำอะไร อะไรแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการจัดการแบบที่ไม่ดีนะคะมันส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรานะคะ เราต้องลุกขึ้นมาสู้กับความท้าทายและจัดการกับมันอย่างตรงไปตรงมา วิธีเนี้ยจะช่วยให้คุณปราศจากความเจ็บปวดในช่วงเวลาที่ต้องใช้แทนที่ เอ่อ แทนที่จะอยู่กับมันตลอดไปนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกสักอย่างหนึ่ง ข้อสองก็คืออย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดอยู่ในชีวิตอนาคตของคุณ หากคุณทำผิดพลาดมาเนี่ย แล้วคุณรู้สึกผิดในขณะเนี้ย คุณอาจต้องการขยายคำขอโทษของคุณ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันคือฆาตกร มันจะฆ่าเรา ฆ่าจิตใจเราไปเรื่อยๆ เราควรหยุดมัน กำจัดมันซะนะคะ ข้อสามก็คืออย่าไปเร่งกับตัวเองในระหว่างการเยียวยาเนี่ยไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง พยายามทำใจให้สบายนะคะ ให้รู้สึกถึงอารมณ์ของคุณน่ะ และยอมรับมัน ระงับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นหุ่นยนต์ และแน่นอนนะคะว่ามันต้องมีทางออกเสมอ ถ้ามันอึดอัดและไม่สบายตัวเนี่ย การเคลื่อนไหว จะช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนกับเป็นมนุษย์ได้นะคะ แบบเนี้ยมันปกติค่ะ อย่าอายที่จะรู้สึกแบบนั้นนะคะ การเคลื่อนไหวทางร่างกายเนี่ย มันเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเราได้นะคะ ลองยิ้มดูสิ ลองยิ้มดูสิคะ ออกไปเดินเล่น เล่นกับสัตว์เลี้ยง ออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนอารมณ์เราได้หมด อารมณ์เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยการเคลื่อนไหวค่ะ ข้อสี่นะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเองในสิ่งที่คุณหลงไหล ยังไงอะ อ่ะ อย่างเช่น พูด เขียน ร้องเพลง เต้นรำ วาดรูป และ อะไรก็ได้ที่มันสร้างสรรค์น่ะ หากคุณมีความชอบความหลงไหล ให้ใช้มันเพื่อช่วยรักษา มันเยียวยาจิตใจเราได้นะคะ มีสมาธิอยู่กับมัน และเพลิดเพลินอยู่กับมัน ทำไปเลยค่ะ ทำไปเลย ไม่แน่นะคะ อาจจะฟลุกทำ ทำผลงานชิ้นโบแดงเลยก็ได้นะคะ อ่า ข้อห้าก็คือรู้สึกดีในแต่ละวัน ความคิดของเราเนี่ยสามารถช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า หรือทำให้เราอยู่ในสภาพของความกลัว ความเศร้า และความเสียใจ มันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะยังคงความเจ็บปวดและโกรธนะคะ แต่นั่นจะไม่ช่วยเราเป็นการส่วนตัวเลย ใช้เวลาในแต่ละวันและเลือกทัศนคติที่จะยกระดับของคุณนะคะ เราเลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ mindset ของเรานะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้รู้สึกดีขึ้นนะคะ และ move on จริงๆ ทำยังไง เมื่อคุณเริ่มรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยเนี่ย ก็ถึงเวลาดำเนินการเพื่อ move on ก็คือคุณต้องรู้สึกดีก่อนอยู่ในระดับหนึ่งน่ะ เราถึงจะ move on ได้ง่าย มันมีเคล็ดลับค่ะ ที่คุณจะปล่อยวางแล้วก็ move on ได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันมี มันมีดังนี้นะ ก็คือแรกเนี่ย ข้อแรกเนี่ย ดูแลร่างกายให้แข็งแรง สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรบ้างอะตอนเนี้ย ใช่ มันฟังดูโบราณนะ แต่มัน เอ่อ แต่จริงๆแล้วจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณที่ ที่แข็งแรงเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่ดีในการฟื้นตัวนะคะ มันจะช่วยให้คุณปลดปล่อยความเจ็บปวด และมีความคิดที่ชัดเจนในชีวิตประจำวันนะคะ ความเครียดก็จะลดลงและลดความคิดที่แย่ๆได้นะคะ คือต้องรักษาสุขภาพเราให้ดีค่ะ ข้อสองก็คือมีความสุขกับคุณอีกครั้ง ถึงแม้ว่ายังไม่มีความสุขก็ตามนะคะ ก็คือมุ่งเน้นไปที่ความทะเยอทะยาน และเป้าหมายของคุณ หากคุณยังไม่มี ยังไม่มีถึงเวลาที่จะเริ่มจะเริ่มคิดหาความสุข ให้ไปหาความสุขให้ไปหาโอกาส อย่าจมปักกับมัน ความมั่นใจเนี่ยสามารถจุดประกายเราได้นะหรือค้นพบความสุขอีกครั้งเนี่ยได้ด้วยการกระตุ้น และเห็นความฝันของคุณอย่างเป็นจริงนะคะ อกหักเนี่ยจะฟื้นตัวแต่เวลาเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้นะคะ ข้อสามก็คืออยู่ท่ามกลางผู้คนที่ยอมให้คุณเป็นในแบบตัวคุณ นะคะ ก็อยู่ท่ามกลางผู้คนที่ยอมให้คุณเป็นในแบบตัวคุณ ก็คือพูดคุยกับผู้คนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญเพื่อนและครอบครัวเนี่ยมีไว้เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การพูดระบายความรู้สึกเนี่ย ทำให้ลดความเครียดลงได้ ทำสิ่งสนุกสนุกกับเพื่อนและกลุ่มคนไปงานเทศกาลไปไปกับกลุ่มเพื่อนอ่ะสักสองสามงานแล้วก็เต้นรำกันไป มันก็แสดงให้เห็นว่าเออเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะและเราก็สามารถสนุกได้โดยที่ไม่ต้องมีคู่ค่ะ ข้อสี่ก็คือให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนคนนั้นในเวลาของคุณเองพวกนี้มันใช้เวลานะการเลือกที่จะให้อภัยในทันทีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเลิกอกหักได้ในทันทีนะคะเพียงแต่ เพียงแต่ให้อภัยในการเคลื่อนไหวและเราก็สามารถมองเห็นแง่บวก ในสิ่งที่เรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งหมดนะคะมันทำให้ใจเราเนี่ยปราศจากความเกลียดชังและความโกรธซึ่งเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้หากเรายึดมั่นกับมันนะคะการให้อภัยเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทำให้ตัวเองเป็นอิสระและมีความสุขขึ้นค่ะ ข้อห้าก็คือฟังเสียงภายในใจของคุณ และสนุกสงบกับมันนะคะการเชื่อมต่อกับจักรวาลธรรมชาติเนี่ยการทำสมาธิหรือภาวนาเนี่ยและการ คุณเนี่ยละเลยด้านจิตวิญญาณของคุณบ้างหรือเปล่า สัมผัสกับตัวเองภายในและรับฟังคำพูดของตัวคุณเองนะคะแสวงหาความสงบและความสุขกับการรักษาและความเข้มแข็งในช่วงเวลานั้น และคุณก็จะได้รับมัน อย่าลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองและอยู่อย่างเป็นสุขค่ะ ข้อหกก็คือเยี่ยมชมสถานที่เก่าๆที่เคยไปกับผู้คนใหม่ๆบางคนเนี่ยอยู่ห่าง จะชอบแบบอยู่ห่างหลีกเลี่ยงจากสถานที่ที่เคยไปด้วยความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยก็คือเราชอบไปสถานที่เหล่านั้นน่ะ พอเลิกกันอกหักอะไรเงี้ย เพียงเพราะความสัมพันธ์ไม่ได้ผลน่ะก็ไม่ได้หมายความว่าสถานที่บนแผนที่จะต้องถูกขีดค่าไปด้วย เราก็ไปกับคนอื่นบ้างไรบ้างนะคะอย่ากลัวที่จะไปสถานที่เก่าที่ที่คุ้นเคยค่ะ ที่นั่นอาจจะมีร้านอาหาร ที่ดีที่ อาหารจานโปรดหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราเคยมีความสุขมาก่อนค่ะ ข้อเจ็ดก็คือหลีกเลี่ยงการปฏิเสธต่อเพศทั้งหมด ยังไง ถ้าคุณพูดว่าผู้ชายผู้หญิงทุกคนนอกใจมันขี้โกงอะ หรืออ่ะฉันจะไม่รักใครอีกแล้ว รักใครก็แม่งปวดใจทุกรายอะไรแบบเนี้ย เพราะเพียงว่าเออเราผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายหรือการเลิกรามาอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดเนี่ยจะทำร้ายเรานะคะ ก็หากเรามีมุมมองเช่นนี้เราอาจจะพลาดโอกาสที่ดีและผู้คนที่เข้ามาหาเรานะคะ เราจงยอมรับและเปิดรับผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คือจักรวาลเขาจะส่งเราไปสู่จุดที่ดีเสมอค่ะ ข้อแปดก็คือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวคุณเองอย่างสมบูรณ์คนเดียว การมีเวลาอยู่กับตัวเองทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อม สังคมของตัวเอง ได้ทบทวนตัวเองอีกครั้ง เรารู้จักหลายคนที่เติมเวลาให้กับคนอื่นหลังจากเลิกกันเนี่ย เห็นได้ชัดว่าเออพวกเขาไม่ต้องการอยู่คนเดียวนะ คืออยู่คนเดียวไม่ได้อะมองอีกด้านคือคุณอาจจะไปรบกวนคนอื่นด้วยนะ วิธีเดียวที่จะเอาชนะการอยู่คนเดียวได้ก็คือการอยู่คนเดียว จริงไหม อย่าลืมนะคะ ตนน่ะเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ดังพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้นะคะ ข้อเก้าก็คือหยุดรูปแบบเดิม หลังจากอกหักสัก สองสาม ครั้งเนี่ยอ่ะก็สังเกตเห็นว่ารูปแบบเดิม และดูเหมือนว่าเรากำลังคบกับผู้ชายประเภทเดียวกัน เราก็ค้นคว้าเพื่อดูว่าเหตุใดจึงเกิดเกิดขึ้นได้ มันมีข้อมูลมากมายนะเกี่ยวกับนิสัยซ้ำๆเนี่ย และออกเดทกับคนประเภทคนประเภทเดียวกันเนี่ย จนได้ข้อสรุปของตัวเองนะ และหยุดรูปแบบนั้นไปนะ และเปลี่ยนรูปแบบใหม่ไปในทางที่ดีนะคะ ข้อสิบอ่ะก็คือเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา หลังจากความสัมพันธ์แต่ละครั้ง เราได้จดบันทึกสิ่งต่างๆที่เราทำและไม่ต้องการในในความสัมพันธ์ลงในสมองของเรานะคะ เรายอมรับว่ามาตรฐานของเราเนี่ยเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะ คือมันดีขึ้นไง มันมีประสบการณ์ไง เราก็จะดีใจนะคะ ที่ทำได้นะคะ คือผิดเป็นครูน่ะ ให้นำมันมาใช้เป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ และสอนเตือนใจตัวเอง ก็จะเป็นครูที่ดีให้กับเราได้นะคะ มันมีหลายสิ่งที่จะนำนำมาเสนอในความสัมพันธ์ในแต่ละคนนะคะ การโฟกัสไปที่การอยู่กับคนที่ใช่สำหรับเราเนี่ย สักวันก็หมายความว่าเราเราจะไม่เสียเวลาไปกับความสัมพันธ์อื่นที่ไร้ความหมายนะคะ ถ้าเราเคยอกหักหรือมีหัวใจที่แตกสลาย ก็หมายความว่าเราได้ลองทำอะไรบางอย่างแล้วนะคะ มันเป็นประสบการณ์ของชีวิตนะคะ เพื่อให้เราเรียนรู้รู้จัก คือมันมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ คือไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มีหลายวิธีในการเยียวยา เยียวยาหัวใจที่แตกสลาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้คุณรู้ว่ามันเป็นไปได้นะคะ มันเยียวยาได้จริงๆ ชีวิตเนี้ยมันเต็มไปด้วยทางออก และวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเอาชนะความยากลำบากนะ หากคุณเต็มใจ คุณก็จะพบสิ่งที่คุณกำลังมองหา และหากหัวใจที่ได้รับการซ่อมแซมเนี่ยมีความสุข และหายเป็นปกติเนี่ยก็คือสิ่งที่คุณแสวงหา คุณจะพบสิ่งนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ฟังคลิปนี้แล้วก็รู้ถึงวิธีเยียวยารักษาหัวใจ ก็อยากให้คนที่กำลังอกหัก หรือคนที่กำลังรักษาเยียวยาหัวใจอยู่เนี่ย ได้ผ่านพ้นอาการอกหักมรสุมเหล่านี้ไปให้ได้นะคะ มันเป็นประสบการณ์นะคะ ที่สำคัญเนี่ยคุณต้องรักตัวเองให้มาก ไม่มีใครแล้วที่จะมารักเราเท่ากับตัวเราเอง การเยียวยาการรักษาอาการอกหักเนี่ย มันอาจจะใช้เวลาหน่อย เยียวยาได้แน่ คุณต้องทำให้ทำใจของคุณเนี่ยให้เข้มแข็งนะ ที่สำคัญก็คือชีวิตเนี่ยต้องก้าวไปข้างหน้านะ ต้อง move on ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอดีมีประโยชน์ต่อไป และเพื่อนๆก็จะได้รับชมวิดีโออย่างต่อเนื่องไปด้วยนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความรักที่ดี มีประโยชน์ทำ รวยปังปุริเย่ ชีวิตดีกำหนดได้ ขอบคุณค่ะ